เฮ้ย
มาสักอัน
ปล่อยลงมาเลยนะลูกถือมันอยู่อย่างนั้น
มันอยู่อย่างนั้น
บีบมันบีบมันไว้
บีบมันไว้
บีบให้รู้สึกว่าบีบ
บีบให้แรงจนสุดแรง
บีบ
ให้มือที่มือมันเริ่มสั่นใจคนนั้น ยื่นให้ฉัน ทำเจ็บมือใช่ไหม
เอาลงมาลูกไม่มีอะไรจะทำ
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ
ใจกับเธอ
ได้เธอ คิดว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร
พยายาม
ไม่ทำร้ายเธอ เธอใส่รักมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้าย
คุณ
เพราะใจ รักเอง
ลองไป
ใจของเธอ
เจอ
เจ็บหัวใจ
มองหน้ากู
ไม่ทำครับ
ก็แค่
ไม่อยู่
ยอม
อะไรเธอ
เธอจับมัน
อะไร ไป
มันลูก
ดึงท้องไว้ดึงท้องไว้
ไหน
แล้วน้ำหนัก
เพียงเธอจับมันโยนใจสายตา
เจมส์
อะไร อะไร
ไม่ขึ้นเลย
อะไรลูก
เก็บมันไว้
มองหน้ากู
หากยังยอมอีกแรงไป
พี่ตุ้ย มาทำไมเยอะแยะ เขาจะได้บอกพี่
เดี๋ยวก่อนนี่ เทคนิคมันง่ายมากเลยหนูดึงท้องไว้ หนูดึงท้องไว้ถ้าเปิดหนูไม่ดึงท้องนะหนูปล่อยน้ำหนักมันลงที่แขนแล้วมันจะเมื่อยมากหนูจะแขมวท้องไว้น้ำหนักมันจะอยู่ที่นี่ตัวหนูจะเบาลูก ฉัน64แล้วเธออายุเท่าไหร่ มันเทคนิคนะลูกมันไม่ใช่เรื่องของกำลัง
เอาไปกันค่ะ
ดึงท้องไว้
สอง
แม่
เดี๋ยวจับท้อง
โอ้
ตึ๊บ ไม่ต้องปล่อยไม่ปล่อยปึ๊บ
แขนหมดแรง
ปึ๊บเนี่ยแล้วก็ยังร้องเพลงได้ตัวเราว่าง ปึ๊บ แล้วก็ร้องไป ร้องไปหน้ามองตรง ร้องสิ ร้องไป ไปหาทำอะไร อะไร มา
หากยังยอมอีกแรงไป
เอาเลยครับ ไม่อยากเลยครับ
อาจารย์
ต้อง หากยังทำตัวแบบนั้น
ไม่ต้องลงไปลึกนะลูก
เจ๊เจ๊นะครับเลย
ใจ ใช่ไหม
ลื่นลื่น ดันนะ
มีอะไรจะทำร้ายเธ
ท้องไว้ดึงท้องไว้
ให้เขาต้องเธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองชีวิต เป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ แต่เธอไม่รักมาใส่ใจ
พ่อคุณ
เขาทำร้าย
มา มา
เพราะใจเธอแบบนั้นแหละ เขาทำร้ายเพราะใจเธอรับไว้เอง
ทำตัวขึ้น โอ้ย เด็กๆไม่ต้องลงไปมากลูกลงนิดเดียวแล้วเราเอาไว้เพื่อร้องเพลงเพราะมันจะช่วยตรงนี้เราทำเพื่อช่วยตรงนี้ เราไม่ได้สร้างกล้ามตรงนี้ ทำเพื่อช่วยท้องเพราะว่านี้เนี่ยคือ push up เพื่อร้องเพลงได้แต่ถ้าลงไปข้างล่างเนี่ยมันไปสร้าง
จับเธอที่ท่าของเธอ
ลงนิดเดียว ลงนิดเดียว เสร็จแล้ว ไม่ต้องลงไปเยอะ แล้วเราพยายามมองตรงอย่าไปก้ม เพราะก้มจะเสียงตก โปรเจกต์เสียงตก เสร็จแล้วก็หายใจได้ ตอนนี้ตอนเรามันก็จะเราดูเราอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้หรอกว่าต้องร้องมาอย่างเงี้ยให้เสียงมันออกมาตัวมันถึงจะสบายเอาไหม มา ยังไม่จบ เอาไหม
อย่างนั้นให้เป็นไอ้นะ
ใครยังไม่ได้ร้อง
แบบนี้แบบนี้
อ๋อ
เด็กๆเรายังไม่เคยเห็นก๊อกที่สองเด็กๆเลย ก๊อกที่สองหมายความว่า พับ